มาถึงสกลนครแล้วนะครับ ถึงท่าอากาศยานเมืองสกลนครแล้วนะครับ นะครับ ถึง เราเดินทางมาถึงสกลนครแล้วนะครับ เห็นหอบังคับการบินที่ สกลนครไหมครับนี่ท่าอากาศยาน เมืองสกลนครนะครับ กำลังเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ ท่าอากาศยานนะครับ